สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ลงทุนอะไรดี วันนี้เรามีเคสที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับหุ้นบริษัท Eli Lilly หรือว่า L L Y ซึ่งเป็นบริษัทยาเก่าแก่จากอเมริกา ที่อยู่ในตลาดหุ้นมานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ แต่ล่าสุดครับ หุ้นของ Eli Lilly ร่วงแรงกว่าลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ในช่วง Pre-market แค่เลขเดียวครับ แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ใช่ครับ เลข สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้ คือผลการทดลองของยาลดน้ำหนักตัวใหม่ที่ชื่อว่า Orforglipron บริษัทคาดหวังว่าจะเป็นดาวรุ่ง เป็น growth engine ตัวใหม่ ที่จะช่วยผลักดันอนาคตบริษัทได้หลายปีข้างหน้าเลย แต่ว่าผลการทดลองออกมาบอกว่า สามารถช่วยลดน้ำหนักได้เพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เอ๊ะ ฟังดูไม่แย่นี่ครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับยาลดน้ำหนักก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ตลาดเขาไม่ได้มองแบบนั้นครับ เพราะนักลงทุนคาดหวังว่ายานี้จะดีกว่า Wegovy จากคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Novo Nordisk ซึ่ง Wegovy เคยทำได้ถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และถ้ายังจำกันได้ Wegovy คือหนึ่งในยาที่ทำให้หุ้นของ Novo พุ่งทะยานมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในยุโรป ดังนั้นพอ Eli Lilly ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตั้งใจจะมาท้าชน แต่ผลลัพธ์กลับยังธรรมดากว่าในสายตาตลาด ราคาหุ้นก็เลยถูกกระหน่ำขายทันทีแบบไม่ไว้หน้าเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้น บางทีไม่ใช่ว่าข่าวไม่ดีจะทำให้หุ้นตก แต่แค่เป็นข่าวดีที่น้อยกว่าที่คาดไว้ ก็พอจะทำให้หุ้นร่วงหนักได้แล้วครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จัก Eli Lilly กันสักหน่อยนะครับ Eli Lilly เป็นบริษัทยาอเมริกัน ที่เชี่ยวชาญด้านยาเรื้อรัง ปัจจุบันมีรายได้หลักจากหลายกลุ่ม เช่น กลุ่มเบาหวาน เช่น Trulicity Mounjaro ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กลุ่ม Oncology หรือมะเร็ง เช่น Verzenio ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลุ่ม Neuroscience เช่นยารักษาอัลไซเมอร์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์และกลุ่ม Immunology กับหมวดอื่น ๆ อีก จะเห็นว่ากลุ่มเบาหวานเป็นรายได้หลักของบริษัท และ Orforglipron ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มยาที่ต่อยอดจากตรงนี้ ซึ่งตอนแรกตลาดก็คาดหวังสูงมาก ว่า Eli Lilly จะตีตลาดยาลดน้ำหนักแข่งกับโนโวได้แบบจริงจัง เพราะตลาดนี้กำลังมาแรงมาก มีการคาดการณ์ว่าตลาดยาลดน้ำหนักโลก จะมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ และนั่นคือเหตุผลที่ยักษ์ใหญ่ในวงการอย่าง Eli Lilly หรือ Novo ต่างก็หันมาลงทุนในด้านนี้อย่างจริงจัง แต่ว่านอกจากตัวเลขผลลัพธ์แล้ว ยังมีอีกปัจจัยที่นักลงทุนจับตาอยู่ ก็คือเรื่องของผลข้างเคียงและความต่อเนื่องในการใช้งาน รายงานการทดลองระบุว่า แม้ Orforglipron จะสามารถลดน้ำหนักได้จริง แต่ก็มีบางรายงานเกี่ยวกับอาการคลื่นไส้ อาเจียน และปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่พบได้กับยากลุ่มนี้ แปลว่า ถ้าเทียบทั้งประสิทธิภาพและผลข้างเคียงแล้ว Orforglipron ยังไม่สามารถแซง Wegovy ได้ในสายตาตลาดตอนนี้ครับ ไอเดีย เหตุการณ์นี้เตือนใจนักลงทุนได้ดีเลยว่า ในโลกของไบโอเทคและการพัฒนายา การคาดหวังสูงเกินไป อาจนำไปสู่การผิดหวังมหาศาล และข่าวแค่หนึ่งชิ้นที่ไม่เข้าเป้า อาจทำให้มูลค่าบริษัทหายไปเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ได้ทันที และมันยังบอกเราอีกว่า การลงทุนในบริษัทไบโอเทคไม่ใช่แค่เรื่องงบการเงิน หรือกราฟราคาหุ้น แต่มันคือการเข้าใจว่า แต่ละนวัตกรรมมีความเสี่ยงแค่ไหน และตลาดคาดหวังอะไรจากมันมากน้อยแค่ไหน และสุดท้าย นี่คืออีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่เราควรจำไว้ว่า การลงทุนไม่ใช่เรื่องแค่ผลลัพธ์ แต่คือเรื่องของความคาดหวังที่อยู่เบื้องหลังมันต่างหากครับ และทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ลงทุนอะไรดี